คนไข้หมอมาซ่อมผิวชั้นบนแล้วผิวดีขึ้นนะครับ ผิวไม่ยับแล้ววันนี้ก็มาทำต่อเนื่องเป็นครั้งที่สองนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครอยากที่จะหน้าเด้งหน้าใสผิวแน่นนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอกันนะ รอบนั้นยิงซ่อมผิวชั้นบนกันไป ทำไมถึงคิดว่าเอออยากจะต้องให้หมอซีมาช่วยซ่อมผิวชั้นบนจริงจัง
ที่ทำมามันก็ไม่ตอบโจทย์สักเท่าไร
อืม
ยังมีริ้วรอยอะ
อืม รู้สึกผิวมันยังไม่แน่นเนอะ
ใช่ค่ะ
เนอะเออเมื่อกี้เล่าให้หมอฟังว่าหลังจากยิง
ใช่ค่ะ
ซ่อมผิวชั้นบนด้วย ArBeaute ไปปีที่แล้ว มีเพื่อนมีคนรอบข้างเขาทักว่ายังไงบ้างเอ่ย
คืออยู่ในกลุ่มเพื่อน เขาเรียกเรา น้อง
เออคือเดาอายุเราไม่ออกเลยใช่ไหมเนอะคือเอาง่ายๆผิวเด้งสุดในกลุ่มเลยใช่ไหมเนอะ
ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะใช่
happy ไหมเวลามีคนชมมีคนทัก
ปีมาก ปีมาก
นี่อาจจะเป็นเหตุผลไหมว่าเออทำไมถึงครั้งนี้อยากจะจองโควต้ามา
ใช่ใช่ค่ะ
ให้ให้หมอซีจัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ เพราะ เพราะคุณหมอให้ความรู้มาตลอดแล้วก็ช่วงระหว่างทำให้ความรู้
เออ
แล้วก็
เออ
งาน งานของคุณหมอละเอียด
อืมวันนี้ก็เลยจองโควต้ามาทำ
งาน
ArBeaute ต่อเนื่องครั้งที่สองแล้วก็มีฉีดฟิลเลอร์เสริมกระดูกด้วยนะครับก็จองมาทันพอดีเลยนะทันได้คิวหมอตอนนี้หน้าเป๊ะหุ่นปังสวยทันก่อนสิ้นปีตัวเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดเลยคือ Monopolar อาร์ เอฟ ตัว ArBeaute เป็นหัวโควต้าของเกาหลีเป็นพลังงาน Monopolar อาร์ เอฟ หลักการเดียวกับ Thermage แต่ว่าคนไข้ไม่เจ็บวันนี้เบิ้ลรอบที่สองแล้ว ArBeaute กับหมอสองปีติดนะครับความเจ็บประมาณไหนครับถ้าเทียบกับของอเมริกา
สบายมาก
สบายเนอะไม่ไม่ทรมานเลยเนอะนะครับโอเคก็วันนี้คนไข้เหลี่ยมขมับบุ๋มจะทำให้ตาตกหมอหยอดบริเวณเหลี่ยมขมับให้คนไข้ตายกสวยขึ้นนะตาสองชั้นจะยกสวยขึ้นพอเราซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งแล้วหยอดฟิลเลอร์เสริมกระดูกอะไรดีขึ้นทันทีบ้างครับ
ค่ะ ใช่ อย่างแรกเลยก็คือปลายตาเนี่ย
อืม
คือชั้นเนี่ยมันยกขึ้น
อ่า
จากเดิมที่เหมือนคนง่วงนอน
อ่า
คนเพลียๆอ่า
อ่า
ชั้นมันก็จะเห็นชัดขึ้น แล้วใต้ตาก็ที่ ที่ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปมันก็จะเต็มขึ้น
ใช่องศาจมูกข้างที่กระดูกทรุดกับข้างที่เราเติมฟิลเลอร์ไปองศาจมูกยกต่างกันยังไง
คือด้านที่ฉีดเนี่ย มันเหมือนจะทำให้จมูกโด่งขึ้น
นะแล้วเอ่อร่องแก้มดีขึ้นไหมพอหมอหยอดตรงร่องฟันเคี้ยว
ดีขึ้นมากเลยค่ะแก้มจากห้อย
ดีขึ้นมากเลยเนอะ
ๆ มันก็ยกขึ้น
สวยเลยนะนะครับมีใครอยากเห็นรูปคนไข้ที่อนุญาตบ้างจริงพิมพ์มาได้เลยครับว่าขอดูรูปคนไข้จริงถ้ามีประโยชน์ฝากแชร์ต่อด้วย
ใช่